สบายดีพี่น้องสบายดีเบิดสุขุสุคนเนาะ เปิดภาพมาก็เห็นหนึ่งปลาเลยปลานิ่นพี่น้องเอ้ยหนึ่ง หนึ่งมะนาว หนึ่ง หนึ่งปลาหมักเล่น <laughs> มีแต่หมักเล่นเด้ เลยเป็นสม กำลังเฮ็ดกินแลงพี่น้องเอ้ยแต่งอยู่แต่งกิน อันนี้กำลังตำแจ่ว
แจ่วสามรส
แจ่วตำแจ่วพี่น้องเอ้ย นั่นแหละหนึ่งปลา แต่งอยู่แต่งกินพี่น้องเอ้ย ครัวก็จะหกในจักหน่อยหนึ่ง
มานำเป็นยังไง บริหนึ่งอ่ะ มันก็จะป่นกบมา
ลมแห้งแท้ พายุเข้าอีกแล้วเพิ่นว่ามื้ออื่นฮอดฮอดเฮา กระป่วนกันสนั่นจะเฮ็ดอีจังอียาหาน้อยไผขี้ดื้อนะ
อ่าสบายดีอ่ะสบายดีไปลุง
ไผขี้ดื้อนะถูๆก่อน
สบายดีสบายดี
ถูก่อนคนขี้ดื้อนะ
สบายดีพี่น้อง
อืมขี้ดื้อ คนขี้ดื้อคนขี้ดื้อปลาลุงเอ้ย
ยังสิฮักนะ
ผู้ใดขี้ดื้อผู้ใดขี้ดื้อ
มันแห้งหนาวนะมันเย็น
นับปะ
อืมปิ้ง
สุกแล้วพี่น้องเอ้ย
มาไปลูกบังนะลูกบัง
สุกแล
อาหาร้
ว
สุดเพชรโบด
หนึ่งป้าเราจะขายดี
ปลานำ
หนึ่งป้าขายดีบ่นะ
มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน
สบายดีป่าลุ
ดีพี่น้อง เออเสีย
ง
อาหารมาหน่อยก่อน
สบายดี
ยามเด้อ
มาหน่อยเอ้ย
ป่าลุง
กินข้าวแรงเด้อพี่น้องเด้อ มันจะฉีดมันไหมอ่ะ มันไม่ยุบหายฉีดนะ มันเห็ดเด้อมันยังหอนเด้อ
เอาบอกว่ามันจะเข้ากันหมดเลย
ไม่ใช่ปีมันต้มแท้
ครัวแล้ว
นี่จะเข้ากันอยู่บ่
มามาพี่น้องมา
พ่อใหญ่นั่งหลังเนาะ
นี่
สบายดี
มันไม่เผ็ด
มอน้อยๆผมไปเลย
อืม ปลาเผา
คือเผ็ด
นั่งตักพ่อลูกเออ
มันเดือดกลางเด้อ
เอามากินลวกผักกะหล่ำที
อย่าเห็ดชื่ออะไรเนี่ย
อืม
เห็ดเบอร์เล็ก
แค่
ลูกมือพอบอก
จ้ะ
จ้าปะฮัน
ที่เกิดเหตุเกิดเหตุนั่น
อืม
ยามาหาที่ที่เขาเขากลางที่นะจ้าเนย
ยังไง
ทำมาว่าแบบแค่
มาหน่อย เลยลูก
ถ้าเราไม่เท่านะเอื้อนไม่นั่งเท่าไหร่
ม่วนม่วนไปไหนผมอย่างนี้
ไม่มาส่งเชียงอุบาทเนี่ย
จงมาตื่นนอน
อืม
ฮะ
อืมทำแสบบ่
เป่าแล้วบ่เนี่ย อันนี้พอให้กินสินปลาเลย อืม
หนึ่งมันน้ำมันเหี่ยวมัน
อืมตกคือสีนวลน่ะมันเนาะ
เบิ่ง
ไอ้บัว
จับมันก่อน ที่สมสุ
เป็น
อืม
ดำมาลูกมันบอกเลย
มาเด่นร้ายเหรอ
อ่ะตัวนี้มันอ่อนตัวนี้มันแก่มันคือมันอ่อน
เว้ยนึกมึงเว้ย
เข้ามันสวมนะ
บางเล่นกินผิวดีด้วยบางเล่นก็มีประโยชน์ดีครับ
หนักมันนะ ผิวดีผิวดี
เกลือขาวตื่นมาลงตัวเองนะ
อืม
ใครวะหัว
มีประโยชน์แห้งเขาให้กินชุบ
ขาวแท้
เพราะว่ามันรับเนาะ
ยังเลย
มันขอ
ว่าไปนะ
ยังไม่ลุกไม่พอนะ
ได้แบบนี้เลย
กินซุปจะมีประโยชน์แห้ง บางเล่นเนี่ย
หืม
ห
อืม
เบิ้งกินให้เบิ้ง
อดบ่ฮะ
ต้องครั้งแรก อืมครับ
อืม
มันเป็นยังแบบนั้นสมจริง
เฮ้ยลูกเฮ้ย
ยังเป็นหมาดิบนะบมักกะ
เฮ้ยลูกเฮ้ย ตักไงตักไปเลย
แป๊ะ
หืม
เฮ้ยก็เอาก็อย่างนั้น
ตั้งไผ เขาบอกกินมาลูก
กินเลย
บุกินนะคะ
เขากินแล้วเนาะ มันห่อนได้ลูกได้มันลวกมือได้ทำหน่อย เนาะอย่าพอ
บอกกินยัง
เอาอยากสดเอา
สดมันห่อน
บอกกินยังเลย
มาบอกมาพอตักสดไหนวะ
พอตั้งให้พอตั้งให้ ไม่เพียงน้ำแม่บ่ อ่าพอพอ
ได้ชม รับตาหยิบๆเลย ลองพอชิมก่อน
ห้าผสม
ล้มเลย
อืม
ห้าผสม
จบ
น่ะมันนะห้าผสมได้
มันจะหมักสุกเว้ย
ห่อนหรือว่าห่อน
ชมอยู่จ้ะ คมได้หนึ่ง
อืม
เดี๋ยวพอตักอ่ะ
ห้าบกลม
นี่นี่นี่ในห้างมันนี่เอามาฉีดมา อืม
เอาหมดหนังเลย
เปิดในแม่น้ำต้ม
จะเป็นคนขาวเดมอนหิวนอนแห้งนะมอนนะสิยืนแบบยืนหมดได้
บ่หางมันบ่เอาเอาแต่ซีดมันนี่กินนะ
แต่ก็อ่อนเดี๋ยวให้มาหยอกก็แบบหัว
ไป
ทำหน่อย
ข้าวแรงพี่น้องกินข้าวแรงนะฮะว่า
ว่าแอะ
ดูก็ไม่รู้แหละ
เนาะ
มือนี่นะน้องน้อยห้องปลาลุงกินข้าวไปบอกคุณหมอนี่ ลืมนะ ไปลุงจ้า
ปลาลูกมากินข้าวกันแล้วจ้ะปลาลูก
ไปบ้านหน่อยได้ห้องเลยป่ะ
มากินข้าวกันแล้วจ้ะปลาลูก
นี่นี่
อืมเก่งเก่ง
เอาหน่อย
แซ่บเด้อ
นี่เอาหน่อยนี่
แซ่บเด้อลืมเลย
นี่เอาไหม
เออกับมือใส่ทานบ่ใส่ทานก็มี
อืม
หืมมันเข้าเสือบ่จ้ะฮะ
มันห้องแต่บอกมันบ่ได้ห้อง
มันติดเสือเพิ่นเพิ่นยันเปื้อน จุสิบ่ได้นุ่งเลยต้องห้ามนี่เด้อบ่ได้แก้
ไปไป นู่นทำไม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนึ่งแบบนี้ข้าวปุ้นพันกับแซ่บเพื่อกันคิดว่า
ยัง
เนาะหนึ่งเอามาสิมาห่อก็เขาพูด สบายคือกัน จะบ่ยาก
กลับนี่บดต้องหนึ่งนะมาคุยกระแสบ
มันจะบ่ยากเผาเนาะ ทุกคือการแห่งทุกขับ กระปุ่นยุบเลยเนาะ
อืมใบก็มันมันก็มันสิบอกนะ
เรามา
ไป
ลุงบอก
อืม อืมว่าบ่ทำน้อยเอ้ย
ว่ากู กูกูไปหลอกกันทางใต้
อ๋อ
กูลืมเลย ไปอยู่กับบ้านสิ
อืม
ฮะ
มึงข่าวเหรอ
เบิ่งไป
พอกันอยู่ว่าสิไปนำสิไปหลอกเซ้ยอยู่แล้วจะยะยังเขามา
เนาะ
กูลืม
เอาไปแล้วจ้ะ
เฮาก็บ่ฮะ
หยุดหยุดเบิ่งกูเด้อไผก่อน ไผเขามาถ่าก่อน
ทอดมันทอด
เทเท
ลืมไปหลอก
อีโบ เอากลางออกพอแล้วตักถึงกลางแล้วก็เลาะออกเขา มันมันเพิ่งเติบจนเปื่อยเนาะ
กลาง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 
เราขอบคุณมาพันเด้อ
กลางหมอเด้อกลางเด้อค่ายออกมากลางนะค่ายออกมา
ใช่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 
ไผพากินกลางน่ะ
โอ้แม่นบอก แม่นอยู่มั้ย
โมเมน โมเมนกลาง โม
อืม
เดี๋ยวห้องเด้อ
เมนกลาง เพิ่นเรียกว่าโมเมนกลางนะ มันว่าโมเมนกลาง เอาดูโมเมนกลางมาดู โมเมนกลางนี่เลย
ป้านตัวใหญ่เนี่ยเนาะเฮ้
แม่นกลางมาดู
ที่มาถ่ายกระท่อมสิ มาถ่ายกระท่อม
แล้ว
เขากันจักหน่อย
โอ้ยมันสิไปเบิดบ่จักหวังฝนตกค่ะ
ไม่รู้ไง แม่สาย ตัวใหญ่ได้แล้ว
อ่า
โกโก้
อีโบ
เบิด
โอ้โห
หนึ่งปลา
ไป
ปลากระซังตัวนี้
ไป
มากินมากิน
อืม
ให้น้องกับแพงไว้
เรื่องเห็นแต่ปลาจีน ปลาตะเพียนกินบ่ล่ะ
เอาสมอง
แน่น้องในใหญ่ให้ได้แหละ
แกะ
เขามันใหญ่ไหนแล้ว อืม
เป็นไง
อืม
ไหน
ใช่กันเนี่ยยังไม่ต้องผี
เออ
แล่นตามเอื้อยนะ ห้องลูกกินข้าวแล้วไหม ลูกกินข้าวเด้อเอาไว้ไหม
ได้หาหน่อยตำเอื่อย
ไปแล่นดิ
ปั่นและข่าวนะ
ยังโล
ว่าเขาเจ้าบ่
ไปลุงไล่หูไล่ตาย้อน
เราไปแล้วไปเลย
เฮ็ด
ฮะเมื่อไหร่เจ็บหูฮะ
รถพี่ลายมือแหละ
หยุดหยุดหยุดมานี่มานี่
อืม
ขี่ดื้อลายนี่เหรอ
ไปไกลเนาะ
เชียงตู้อยู่ใช่เนาะ
กูเอาหมังมุนเนยหมังมุนเนยเนี่ยหมังมุนเนยอยู่ไส พุ่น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 
มันเลยพอชวนยังไง
พุ่นขี้เกียจนะช่องโตผมเบิ่งดูหาขี้เกียจนะมีค้านะ
แม่กินสินไหม
เขาแรกครับเหรอ
มันกุ้ง
ไหนมาแล้วสวนกุ้ง
น้องตะข้าน
อืม
น้ำนมมัน
ลายบ่
นอนลงนอนลงนอนลง
บัวนะเลยพ่อได้แดง
มันเห็ดนะ
เอามันมัน
นอนนอนนอน ใจเฮ้ยยอม เห็ดนะ
แว่นเอ้ย
โอ้ย
แว่นขี้ดื้อ อืมอืมอืมไม่ใช่หาให้หรอก
เนี่ยหัว
น้องข่อยก็พ่อไปกินอยู่มาทางน้ำ เจ้าทำลาย
น้ำลายเอาบ่ได้ทั่ว
โอ้โหว่าเป็นยังคือโน่เนาะ
ตำกระเบื้อง
ว่าหัวมันโยกเขาว่ามันจะไปย่างเขาว่าหัวหัวมันโยกเขา
ตำกระเบื้องเด้
ถ้าจะมองยังยังอยู่
อืม เดี๋ยวเห็ดลูก
เดี๋ยวเห็นอะไรที่
ถ้าเป็นว่าของเดี๋ยว
เดี๋ยวถ้าว่าหัวน้องเป็นยังเด้วะ เขาว่ามันจะเป็นยังเขา เลยจ้ะยุ่งกินเป็นบ่วะ
มันตำหัวหันแหละ
เมื่อว่าที่งานดองเนาะ
โอ้ยเหรอ
ที่เลยว่า
อ๋อ ไรอ้วน ไรอ้วน
หลายอ้วน
เด้อหน่อย
น้ำมันนะค่ะ
จอนจะบ้าไปใส่เวทกันแล้ว
ไก่ทำหน่อยเลย
คนไปใช้อ้วน
เอาคือว่าอ้วนน้ำโม มีแต่จอยอยู่ซะ
ถึงขายชาประชุมบ่ได้ขายอยู่บ่
เออก็ได้อยู่ แต่แม่นได้ที่งามมันก็สิได้หลายกว่าอยู่แล้วที่บ่งามไกล
เออมันไกล มีนะเบิ่งอยู่บ่ในงานอยู่บ่
มาแล้วเลือก
อยู่ไหน
ขนาดได้เด้เนาะ
ซุ่มมันนั่น
เออ วันนี้อยู่คนละที่เล่าเรื่องอยู่บนหนึ่งได้เรื่องบนหนึ่ง
ห่างกันเหมือนกัน ถือว่าทำได้
คนมีอยู่ไหนดิ
มีแต่ตอนค่ำนั่นแหละหลายโคตรเลยแหละมันไปขายช่วงเดียว ช่วงก็เลยเด้อเปิดนั่นแหละกลางเว้นจะบ่ได้ยังเด้อยู่ไกล
ของเขาบริมาหลอกอยู่แล้ว
อ่ะ เว้นมันก็อยู่หน้าวัดมันก็อยู่หลังวัด
มาเล่าเรื่องกันผู้ได้อยู่ไหนมาเล่าเรื่องก็โอเคแล้วนะ
อืม
มันได้ขายตลอด
เออได้ขายเบิดมื้อเบิดคืนนะมันได้ขาย ขายหลายยามเจ้าบ่ได้ขายแต่ช่วง หกโมงหาเก้าโมงแลงหั่นเท่านั้น
ไปหอดแล้วเข้าเอาบนแล้วบ่
มันแคบนะ มันแคบบัดมีแต่ที่เก่าเขาเด้ เจ้าบ่เฮ็ดหยังบ่ได้เด้
เขาลงเนาะเขาลงตลอดอยู่แล้ว เจ้าก็อยู่หลายสไลเดอร์คือเก่า
นะไปลงหนาสไลเดอร์คนนั้นมาไกลๆ
เดี๋ยวจ้าโถ เขาลงเพื่อนอยู่บอกหนึ่ง
ฮะ
สไลเดอร์อยู่บอกหนึ่ง
นะ
ให้เรียกกันแล้วบ่ได้ยินเสียง
สไลเดอร์เขาก็ลงใกล้วัดบ่ได้
เอาเลยแซ่บ
มันแคบเนาะ
บ่แม่น
โอ้โห ใครได้ก็หูจัก
มันดินยังลมอยู่เด้
อืมเขาบ่ได้ยินเสียงก็บ่เป็นหยังอ่ะ
อ๋อรถ
เขาเกี่ยวเขาออกเลยมองเขาเคยลงในติดวัดโลดนะมัน
บ่เห็นเขาย่อขึ้น
อืม
ลงบ่ได้บ่
เอาไปใส่ถุง
แล้วเขาก็ต้องยับไป
บ่ได้เสียงใหม่
เอ้ยถุงข้างเครื่องก็มีนะ
ส่งกันยาวเอามันหนาว
เป็น ทุกคนว่า ตรวจสอบประชากรนั่นฮอตเอาฮอตเจ้าเมื่อไรวะนี่ เมื่อกี้เขาอาหารบอก
กินเขานะฮัน มาพญาตามมันมียังกินแกงหน่อไม้ หากินแกงหน่อไม้ตำตัวปีกระเทือน
โอ้เร็วเกิน
เกี่ยวเข่าอยู่ไผขึ้นมาก็ได้แล้ววะห่วย
แล้วก็ หนุกมือซื่อๆอยู่
ไผมาเอิ้นมาเอิ้นนักเลง ได้
เฮ้ยโปโต้บ้าผมว่าจอดอยู่ในเตียงไอ้คัดอ่ะ
แชมป์เก่า ก็ยังได้ฮะก็ได้
ห้าหลอกพิษแต่ละเทียงหน้ามันมาอยู่ในจี
บ่ได้หนึ่งต่อหนึ่ง
พี เอส มันมาในแผนที่มันหลอก แต่เทียงหน้าเขาอีเนยมัน
มัม อืม
มันหายแบบ
มาสิก่อนนะ
เพิ่นบ่เห็นเทียงหน้ามันหลอกอยู่สองมื้อ มันไปไสมันหลอกเทียงหน้าได้มันมีอยู่นะแต่เขามาอย่างนี้ จี พี เอส เราถ่ายแต่ปีที่แล้วสองปีขึ้นหลัง
ได้ปีที่แล้ว ขนาดบ้านนะมันรอหาแถวปากคอยปากแคนี่มันมีเทียงหลัง
เทียงว่าเทียงยายไหลเดี๋ยวจะ
หนึ่งต่อหนึ่ง
โม่ บัดสุดท้ายยัง อันติดอันกระท่อม อันนั้นนะ
อืม
เอาคนเก่าเก่า
กระท่อมผีเยซู
สิบ
จ้ะ
อะ
หกเหรอ
เมียไปในวันน่ะเด้
เออ
ในกลางป่าเอาแล้วมันบ่มีนะว่าเถียงแถวแถวให้เขาเบิ่งเรียกก็จะว่าเมื่อยรอหาน่ะมันบ่มีนะว่ะเถียงแถวนี่นะ
คำ
มันต้องมาเถียงมันยังไรวะลงไปปุ้งแม่นก็จะว่ายับขึ้นมาอีกยับขึ้นมานํขึ้นมานํขึ้นมา
ให้มันก้อนๆสิ
เจอกัน
เฉยไปแกงเถียง
ปิดอีกอย่างก็ปิดอีก
ปิด
เห็นอยู่หลายขีดมามึงเอ้ยแต่ใครก็รอหามาเจอ พวกผีอยู่แถวกลางทุ่งไห่ทุ่งหน้า ไล่ไล่อะไรอยู่
เออ
หัว
ลงเนาะของเขาทายอยู่เทิงผุนเนาะ
มี
อืม
มันติด
หลังคาบ่นะ
เขาก็ว่าหลังคาเลย
มีหลังคามันก็
มันก็ถึงมาก
กลาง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 
แต่เจ้าบ่ปิดเจ้าก็บ่แล้ว
อืม
งานจากบ่พัก
อืมกินเฉย
หาหรอกว่า หัว
ไม่มาเจ้า ผมจักจะได้กลางกันเลย
ก
มันกินถึงหรอกคือ
ลางกลางกลาง
มาว่านี่มันหลอกหานั่นมันเพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ถามมาตาเดี๋ยวบ่ถาม
แสบปะ
นี่มันมีเพียงคนบ่ติอ้าวก็มีแล้ววันนี้เขามาลงไปแล้ว
สบายดีป่าลุง
จะได้เดิน
พบกันคลิปหน้าเด้อจ้าสบายดี